เออเอาเลยก็ได้ ยกขับไปทางนู้นหน่อย สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ Unseen สุรินทร์สองพันยี่สิบ นะ มี ห้วยบ้านเซาะห้วยเซาะกาว นะ มีแพริมน้ำสถานที่ท่องเที่ยว นะ เหมาะมากครับสำหรับที่จะท่องเที่ยวเทศกาลวันหยุด สังสรรค์ปีใหม่ นะ อยู่ห่าง จากจังหวัดสุรินทร์ ประมาณ สิบห้ากิโลเมตร อยู่ที่บ้านสวาย นะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ มีแพริมน้ำเหมาะสำหรับนั่งรับประทานอาหาร นะ มาเป็นครอบครัวหรือมาท่องเที่ยว นะเหมาะเหมาะมากเลยครับสำหรับ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ นะ นี่แหละครับ นะมีสวนน้ำด้วยนะครับ นะ เหมาะมากสำหรับพวกคอเหล้าคอเบียร์นะครับเหมาะมากเลยครับ นะ มีแพริมน้ำสำหรับนั่งรับประทานอาหาร เป็นประมาณเป็นร้อยฝาแพเลยครับนะ มีบานาน่าโบ๊ท นะ มีเรือถีบเล่นน้ำนะ เหมาะมากๆครับเหมาะมากๆเลยครับนะสำหรับผู้ที่ไม่นั่งแพก็มีกระท่อมริมน้ำนะเหมาะสำหรับที่จะนั่งรับประทานอาหาร นะ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเตรียมตัวนะจัดข้าวจัดของจัดเต็นท์ นะเพื่อที่จะมีเทศกาลเข้าดาวปีใหม่ สองพันยี่สิบ นะขอเชิญชวนพี่น้องที่รักการผจญภัยริมน้ำ นะครับเชิญนะครับ นะเข้าดาว สองพันยี่สิบ นะ ที่ที่ห้วยเซาะกาวนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ นะครับของจังหวัดสุรินทร์เหมาะมากครับเหมาะมากครับ นะ ถนนเข้ามาก็ยังลำบากนิดนึงแต่โอเคนะครับโอเคเลยครับ นะครับ
ทะเลสาบ
เดี๋ยวจะบอกก่อนนะ
ทะเลสาบเซาะกราวห้วยไทร
โอเคไปเลย นี่นะครับทะเลสาบเซาะกาวนะครับอันซีนแห่งใหม่ นะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะฮะ เหมาะมากครับพี่น้องครับเหมาะมากเลยครับ เบาๆเบาๆนิดนะ ไปเลยไปเลย นี่แหละครับมีสนามแข่งรถด้วยนะครับนะ อันซีนจริงๆครับมีสนามแข่งรถ นะดูติดกับห้วยเลยครับฝั่งตรงข้ามห้วย นะตอนนี้กำลังปรับปรุง นะครับนะสำหรับที่จะเป็นแข่งรถนะครับ เหมาะมากเลยครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับนะอันนี้ทางทางเข้านะครับทางเข้าก็ยังเป็นสภาพแบบนี้ แต่โอเคครับรถมาสะดวก นะครับ อันนี้ทางเข้านะครับนะรถมาสะดวกครับ นะ โอเคนะครับขอเชิญนะพี่น้องมาเที่ยวได้นะครับโอเคครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับโอเคครับ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม